คลิปนี้สิพามาปลูกต้นเงาะจ้า ปลูกง่ายๆ จ้า ปลูกยากแล้วมันบ่ได้กิน นี่ละ ขุดหลุมแล้ว นี่ รากกำลังหลาย นี่ วางเท่านั้นตัว ใช่ละ ยอดเขาจะหันหาแสงเนาะ ยอดให้หันหาแสง ทางทิศตะวันออก นี่ละ นี่สิละ ขุดหลุมแล้วก็ฝังจ้าบัดนี้ ถมกลบ ใหญ่ๆ เด้อ ใหญ่ๆ ลูกดกดก ลูกดกดก หน่วยใหญ่ๆ ให้รอด ฮะ ถ้ามีราคาทา <laughs> ปลูกยามใดก็ให้มันได้กิน ให้มันผลผลิตดีๆ เด้อ กินบ่หวาดบ่ไหว ฮะ เรียบร้อย อันนี้ละ นี่จ้ะ ปลูกง่ายๆ เงาะ ปลูกเงาะ ปลูกเงาะ นี่จ้ะ นี่ละ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สิใหญ่บ่ อีกปีหน้า อีกปีหนึ่ง <laughs> ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า